สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านอ้อยนะคะ ครัว NALOW นะคะ จะพามาทำน้ำดอกอัญชันนะคะ มีเพื่อนๆเข้ามาถามเยอะมากเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นนะคะ ที่ส่วนผสมกันก่อนนะคะ ที่แน่ๆก็คือดอกอัญชันนะคะ วันนี้อ้อยใช้ดอกอัญชันสดนะคะ พอดีปลูกเองนะคะ ช่วงนี้หน้าร้อนก็เลยสามารถปลูกเองได้นะคะ ถึงจะเป็นช่วงเวลาระยะสั้นๆแค่ไม่กี่เดือนนะคะ ก็ยังพอที่จะได้ปลูกกับเขานะคะ ชอบฤดูร้อนก็ตรงนี้ละค่ะอ่ะ เรามาทำดูสัดส่วนของทำน้ำดอกอัญชันกันนะคะ ก็จะมีดอกอัญชันนะคะ น้ำตาลทราย ใครจะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ เกลือนะคะ น้ำผึ้ง <laughs> น้ำเปล่า แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวก็อ้อใช้เป็นน้ำมะนาวที่อ้อแช่แข็งนะคะ ที่ทำการบีบคราวที่แล้วแล้วก็ โพสให้เพื่อนๆดูนะคะ อ้อยก็เลยทำการแช่แข็งนะคะ หยิบมาใช้มันง่ายดีค่ะนะคะ ใครจะใช้น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็แล้วแต่นะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็ได้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สัดส่วนนะคะ น้ำหนึ่งถ้วยตวงนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งคัพนะคะ หนึ่งถ้วยตวงนะคะ ต้มไปในหม้อเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ดอกอัญชันสิบดอกค่ะ มานั่งนับไปด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อึ๊บ <laughs> ติดมาเยอะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าใครชอบสีเข้มกว่านี้ใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ แล้วแต่แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ นะคะ เราก็รอต้มให้เขาเดือดนะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ต้มให้เขาเดือดแล้วก็สีดอกอัญชันตัวดอกอัญชันเนี่ยค่ะ สีเขาจะจืดลงนะคะ ยิ่งยิ่งใส่เยอะสียิ่งเข้มนะคะ อ่าอ้อยจะบอกว่าใครไม่มีแบบสดใช้แบบแห้งก็ได้นะคะ แบบแห้งอ้อยว่าจะต้องเพิ่มประมาณสักสิบห้าดอกนะคะ ต่อน้ำหนึ่งหนึ่งถ้วยตวงนะคะ หนึ่งคัพนะคะอ้อยว่าสีมันกำลังสวยนะคะ อันนี้สีดอก <coughs> โทษทีค่ะ ดอกสดนี่มัน เอาว่ามันมันโออะสำหรับอ้อยนะสิบดอกนี้ก็โอเคละ อ่ะแล้วดอกอัญชันอ้อยจะบอกว่าวันนี้เมื่อเช้าเพิ่งไปเก็บมาได้มาแค่นี้นะคะดอกอัญชันเขาจะไม่ชอบความหนาวเท่าไหร่นะคะอากาศเย็นเนี่ยดอกเขาจะเล็กลงทันทีนะคะอย่างเมื่อวานนี้ไปเก็บมาดอกใหญ่มากเลยนะคะสีจะจืดนิดนึงนะคะเก็บเมื่อวานนี้เมื่อวานเมื่อวานนะคะ ก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะเก็บได้ทีละนิดทีละหน่อยนะคะแล้วก็อันนี้ของวันนี้ค่ะสีจะเข้มนิดนึงนะคะจะสวยมากเลยแต่ว่าดอกเขาเล็กลงนะคะก็เลยเอาเอาของที่เหลือของวันก่อนมาให้ดูนะคะนี่ค่ะนะคะ อันนี้ เก็บอันนี้สีก็ยังเข้มอยู่นะอ๋ออันนั้นดอกเมื่อกี้สีจืดนั่นของเมื่อวันซืนนะคะอันนี้ของเมื่อวานอันนี้ของวันนี้นะคะความแตกต่างนะคะมันจะเห็นได้ชัดเลยว่าสีเขาจะจืดลงนะคะนี่ค่ะ นะคะ อันนี้จะจืดกว่านิดนึงอันนี้จะจืดลงเข้มลงมาหน่อยเข้มมากเข้มน้อยเข้มหน่อยหนึ่งนะคะ อ่า เริ่มเดือดแล้วค่ะเริ่มผุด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 แล้วนะคะ ควันเข้ากล้อง <laughs> โอเค ต้มไปเรื่อยๆนะคะต้มให้เขาแบบ เข้มเลยนะคะถ้าใครจะจะให้สีเข้มกว่านี้จะเอาไปแช่น้ำก่อนก็ได้นะคะแต่เอาชอบแบบเอามาต้มเลยมากกว่าค่ะสีมันแบบไม่ไม่ไปไหนสีมันอยู่ในหม้อเลยนะคะ เดี๋ยวขอต้มไปแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อจ้า กำลังเดือดผุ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 ดเลยนะคะสีเข้มขึ้นสวยมากเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวเราพอเดือดอย่างนี้แล้วนะคะเราก็ จะทำการกรองก่อนนะคะเอาดอกตัวดอกอัญชันออกก่อนนะคะ ตอนนี้หรี่ไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอ ทำตักการกรองก่อนนะคะเอาตัวดอกอัญชันออกมาก่อนเนาะ ทีนี้เราก็ตัก ดอกอัญชันออกเลยนะคะ สีก็จะได้เป็นสีฟ้าอย่างนี้นะคะสีฟ้าสดอย่างนี้นะคะ เรายิ่งใส่เยอะสีเขายิ่งเข้มนะคะถ้าไม่ชอบสีเข้มก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็สามารถ ปิดไฟได้เลยค่ะ นะคะ แล้วเรามาทำการปรุงกันจ้ะ อ่ะ อ่าใส่เอาจะใส่น้ำตาลทราย สองช้อนนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำผึ้งนะคะตัวนี้นะคะน้ำผึ้งนะคะ อีกสองช้อนนะคะ น้ำดอกอัญชันน้ำผึ้งมะนาวนะจ๊ะ สูตรนี้นะคะอ่ะสองช้อนนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟนะคะ เพราะว่า อ่าตัวน้ำมะนาวเนี่ยค่ะสีเขาเริ่ม เริ่มสวยแล้วค่ะแต่ตัวของน้ำมะนาวเนี่ยเขาไม่ใช่น้ำมะนาวตัวของน้ำดอกอัญชันเนี่ยมันร้อนอยู่แล้วนะคะ ก็ทำให้น้ำตาลทรายละลายได้แล้วนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ประมาณ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ค่ะแค่แบบให้เขาเห็น มีออกรสเค็มนิดๆนะคะไป นี่จ้ะ คนให้เข้ากันนะคะทุกอย่างนะคะ ออกเป็นสีม่วงนิดๆแล้วนะคะ จริงๆก็สียังไม่เปลี่ยนนะแต่เห็นในกล้องมันออกเป็นสีม่วงก็ไม่รู้ สีข้างนอกยังเป็นสีน้ำเงินอยู่เลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วออยก็จะใส่มะนาวลงไปเลยค่ะ อืม นะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะพอใส่มะนาวลงไปสีออกจะเป็นสีม่วงเลยนะคะ สวยงาม <coughs> สวยงามมากเลยค่ะ <coughs> โอเคนะคะเดี๋ยวรอให้มะนาวละลายนิดนึงนะคะแล้วเราก็จะทำการตักใส่ รินใส่แก้วนะคะเตรียมดื่มได้เลยค่ะแล้วรอให้เขาเย็นนิดนึงนะคะ แบบหนึ่งนะเดี๋ยวมาดูกันต่อจ้ะ สีม่วงสวยแล้วนะคะแล้วก็เท มาใส่แก้วด้วยนะคะ เดี๋ยวไปทำหาน้ำเอ่อน้ำแข็งก่อนนะคะ นี่ค่ะ พักทิ้งไว้นะคะ ไว้เขาเย็นกว่านี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งก่อนนะคะ อันนี้เราก็มาจัด <coughs> แต่งนะคะ ตกแต่งนะคะให้มันดูสวยงามเนาะนี่อ๋อจะเพิ่มดอกไม้เพราะว่าดอกไม้หน้าบ้านค่ะกำลังสวยเลยกำลังกำลังบานนะคะแล้วก็เอามาแจมด้วยนะคะ ถ้าใครทำขายนะคะทำเสิร์ฟตามร้านอาหารก็โอนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดทำเยอะๆก็สามารถรินใส่เหยือกนะคะเอาเข้าตู้เย็นไว้ดื่มได้ทั้งวันเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แค่ นี่ค่ะขอกำลังจัดนิดนึงนะคะ ให้เขาดูสวยงามนิดนึง ชอบความสวยงามค่ะ <laughs> นี่จ้า แค่นี้เองนะคะเล็กๆน้อยๆค่ะอ่า น่าดื่มไหมคะน่าดื่มเนาะสวยงาม นี่จ้า มือแห้งไปนิดนึงมืออ้อยวันนี้ไม่ได้ทาครีมเลยค่ะตื่นมาก็อยากทำน้ำดอกอัญชันดื่ม อ่ะ น้ำดอกอัญชันที่เราต้มเมื่อกี้นะคะเริ่มเย็นแล้วนะคะหาน้ำแข็งมานะคะแก้วก็ไม่ได้สวยงามอะไรนะคะแก้วบ้านๆนะคะนี่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แค่นี้เอง ได้แล้วหนึ่งแก้วนะคะ ทำกินเองที่บ้านได้นะคะ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ลดสัดส่วนได้นะคะ ใครชอบหวานมากก็เพิ่มสัดส่วนได้นะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ ยิ่งเอาไปแช่เย็นนะคะ สีเขายิ่งเข้มขึ้นเหมือนอันนี้นะคะ ที่เอาไปแช่ในตู้เย็นไว้เมื่อกี้นะคะ ก็มาทำให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่คือยังร้อนอยู่นิดๆนะคะ อันนี้เย็นแล้วนะคะ สวยงาม โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ใครชอบกดกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยเนาะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ